โอเคครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงบลูทูธ KTS 1108 ครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลก่อน ข้อมูลที่กล่องว่าก็ตามเนี้ยครับตอนที่เห็นก็คือ แต่ที่ผมอยากจะบอกคือแบตเตอรี่เนี่ย 2,400 แอมป์ ถ้าเอาตามนี้นะเท่าที่มันบอกนี่นะครับ 10 เมตร Charging Time 2 ชั่วโมงเหรอครับ อ่ะ เอาอย่างนี้ ผมทดลองแล้ว เปิดเสียงประมาณว่า เปิดเสียงนะครับ ประมาณว่าอยู่ในห้อง เช่นห้องพัก หอพัก หรือห้องโดยทั่วๆไป เปิดเสียง เอาเป็นว่าถ้าเป็นมือถือก็เปิดสักกลางๆครับ เปิดสักกลางๆของมือถือก็ เปิดแบบไม่หยุดนะครับ ต่อกับมือถือครับ 12 ชั่วโมง แบบไม่หยุดนะครับ ได้ครับ ได้ในที่นี้นี่คือได้ก็ยังเหลือแบตด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมากกว่านี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนั้นมือถือมันร้อนมากแล้ว มือถือแบตมันจะหมด มันใช้เอาสายชาร์จมือถือไว้เพราะว่าแบตไม่พออยู่แล้ว 12 ชั่วโมง เล่นเพลงใน ด้วยมือถือไปยาวๆครับ มันไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ว่าผมทดลองแล้ว 12 ชั่วโมงเนี่ยเล่นได้ชิวๆครับ เรามาดูที่มันทำอะไรได้บ้างครับ แล้วมันใส่เมมเล็กได้ครับ USB ครับ ชาร์จก็ทั่วไปครับ มือถือทั่วไปดู สายเขาให้มาก็จะเป็นสายเส้นเล็กๆนะครับ ใช้สายชาร์จมือถือทั่วไปก็ได้ USB-C ไม่ใช่ Type C นะครับ USB ธรรมดานะครับ นี่ แล้วก็เปิดปิดจากตรงนี้ครับ เวลาเปิดก็จะมีเสียงครับ นี่คือเปิดครับ ถ้าเชื่อมต่อมันจะมีเสียงตึ้งๆก็เชื่อมต่อไปครับ อันนี้โหมดเอาไว้เปลี่ยนเวลาเราใส่เมมใส่ USB ใส่อะไรนั้นก็กดโหมดเพื่อให้มันตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ครับ พวกนี้ครับมันดังเสียง ดังเสียงก็คือกดค้างไว้จนมันดังตึ๊ดๆ เดี๋ยวก่อนนะ ได้ไหม จะได้ยินไหมเนี่ย นี่คือดังสุดของลำโพงครับ ที่เหลือไปดังที่อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อครับ อันนี้ก็พอดเป็นเพลงต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ไม่มีรีโมทนะครับ บอกก่อน ผมปิดก่อน แล้วถ้าถามว่าผมจะเปิดเพลงให้ฟังไหม คงเปิดไม่ได้ครับ ผมไม่รู้มีอันไหนมีลิขสิทธิ์ หรือจะเอาแต่เพลงบรรเลงก็อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่รู้ไงครับ เพราะว่าถ้าเอาจากเพลงจาก YouTube มาก็อาจจะมีคนที่เอามาลงครับบอกเขาเป็นเจ้าของเพลงก็ได้ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดผมเนี่ย แต่ว่าลำโพงนะมี4ดอกครับ ความยาวเนี่ยเกินไม้1ไม้บรรทัดด้วยครับ มันยาวเกิน1ไม้บรรทัดนะครับ ผมบอกก่อน ตัวลำโพงน่าจะทำมาจากไม้อัด หรือกระดาษอัดอะไรประมาณนี้ครับ แต่เป็นทำสีเป็นไม้ มีซับด้านข้างด้วยนะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยราคาเนี้ยซื้อมากันเท่าไหร่ ซื้อใน Lazada ครับ ก็อาจจะ200กว่าหรืออะไรเงี้ย คนมันก็ไม่ได้ดูว่ามันมีค่าส่งด้วยมันก็น่าจะตก300กว่าบาทนี่แหละครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้แล้วที่ผมมารีวิวจริงๆก็ มันควรจะเปิดได้นะแต่มันเปิดไม่ได้ไงเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะมีปัญหาทีหลัง หลักๆก็ประมาณนี้ครับเหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปถามว่า delay ไหมไม่นะครับ แล้วถามว่าเสียงเป็นไงผมบอกได้คำเดียวว่า ตัวนี้เสียงมันกู๊ดมากครับ ผมบอกเลย คุ้ม ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มในระดับที่ เอาอย่างนี้ ผมขายคน ที่รู้จักอ่ะ มีคนให้6-7 อันแล้วนะครับหลังจากคนที่ได้ฟังแล้วนะครับหมายถึง6-7 อันนี่คือ เขาก็ให้สั่งมาให้ เพราะว่า เขาชอบเสียง คุณเอ๊ะเดินมันดูน้อยครับแต่ผมบอกเลยว่ายอดขายตัวเนี้ยใน Lazada ขายดีมากครับ เพราะเสียงมันดีจริงถ้า300กว่าบาท300อะไรอย่างเงี้ยนะยังไงก็คุ้มผมบอกเลยคำเดียวมันคุ้ม คุ้มในคุ้มครับแต่มันยาวหน่อยมันอาจจะไม่มีที่เก็บ แต่ลักษณะมันก็โอเค ผมก็จะมารีวิวอะไรไม่ได้มากเพราะว่ามันเปิดเพลงไม่ได้หลักๆก็โหมดอะไรพวกนี้ผมก็บอกแล้วมันก็คือลำโพงบลูทูธทั่วไปนี่นะครับ delay มันไม่ delay อยู่แล้วครับ มันก็เหมือน ดูหนังฟังเพลงสบายในสบายครับยาวๆด้วยครับ ลืมบอกไป ถ้าเสียสายชาร์จไปครับ ไฟ จะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเสียบให้ดู โอเคอันนี้ผมต่อด้วย power bank นะครับ เนี่ยครับมันจะมีไฟแดงขึ้นอย่างนี้เวลาชาร์จครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่า เอ๊ะถ้าคุณไปที่อื่นแล้วชาร์จทิ้งไว้มันจะเป็นไงครับถ้ามันเต็มครับไฟมันจะดับครับ ตัวนี้นะครับถ้าชาร์จเต็มไฟมันจะดับ แล้วมันก็ชาร์จกับ power bank ได้ด้วยหมายความว่าถ้าเกิดคุณฟัง ลำโพงบลูทูธรุ่นหลังๆนะสมัยก่อนเลยครับ พอเสียบสายชาร์จอะ แบตมันจะใช้ไม่ได้ครับ ลำโพงมันจะใช้ไม่ได้ แต่รุ่นหลังๆมาเนี้ยน่าจะ2 หรือ 3 ปีหลังมาเนี่ยครับคือ มันสามารถเสียบสายชาร์จได้ ในขณะที่ เราเปิดเพลงไปด้วย ใช้งานไปด้วยเสียบไปด้วยได้ครับ แต่ว่า บางรุ่นก็ไม่สามารถ มีไฟแต่มันแจ้งว่ามีไฟแต่มันจะไม่ตัดครับ แต่รุ่นนี้คือถ้าเต็มมันตัดคนเดียวครับไฟมันก็จะดับไป มันสามารถชาร์จกับ power bank ก็ได้นะหมายความว่าถ้าคุณมี power bank อันนึงอ่ะคุณไม่ต้องหาแบบจะหมดเมื่อไหร่หรอกครับถ้าคุณเดินทางอ่ะคุณก็เสียบไปอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่หมด อ๋อสมมติว่า power bank อีก 2,000 นี่อีก 2,000 โอ้โหเล่นกันเป็นวัน <laughs> นึกออกไหมครับ แต่จริงๆแล้วผมอ่ะก็ไม่ได้จะมารีวิวอะไรเท่าไหร่ครับตัวนี้ ตั้งใจว่า จะมาแจกครับ สำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ หรือใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ตามเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ผม ถือว่านี่คือของแจกชิ้นแรกในปีนี้ พอดีมันยุ่งมากครับช่วงนี้ก็เลยไม่รู้จะ ไปแจกตอนไหนหรือทำอะไรตอนไหนดี ก็เลยคิดว่าเอางี้ก็แล้วกัน ผมจะแจกตัวนี้เลยครับ โดย เหมือนทุกทีที่ผมแจกปีที่แล้วผมแจกก็คือ หูฟัง นาฬิกา ปีนี้แจกลำโพงก็แล้วกันครับ ไม่อยากซ้ำ พอดี เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่10อีก10วันนะครับพอดีวันเกิดผมพอดี ผมจะมาจับฉลากในวันนั้น10วันนี้ก็ ผมจะเลือกชื่อจากคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับจะถามว่ามันเป็นยังไงหรือว่าทักทายกันเฉยๆก็ได้ ผมก็จะ เอาชื่อมันจับแจกเหมือนปีที่แล้วครับบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ได้ตังค์จาก YouTube นะครับ คนติดตาม200กว่าคนนี่มันไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ อยากแจกเฉยๆ ถือว่าสำหรับคนที่ติดตามเรามาแล้วก็ เขาติดตามบอกเหมือนทุกทีครับไม่รู้เขาติดตามเรามาด้วยเหตุผลอะไรแต่เราก็ อ่ะเมื่อมีคนติดตามเราอยากแจกครับ แต่เฉพาะวันเด็กวันปีใหม่วันเกิดเราแจกครับ1ตัวผู้โชคดีก็เป็นใครก็แล้วแต่ครับผมส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์แน่นอน แล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าสำหรับปีนี้นี่จริงๆแล้วผมเตรียม ของที่จะใช้รีวิวอ่ะทั้งสมาร์ทวอทหูฟังบลูทูธอะไรต่างๆนะครับก็ ผมได้เตรียมไว้แล้วสำหรับปีนี้นะครับ ดังนั้นก็ ผมรอเฉยๆรอมันส่งมือถึงมือผมอ่ะผมก็จะเริ่มรีวิวครับโอ้ยสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วป่านนี้ยังไม่ได้ครับนานมากจริงบางอย่าง ต้องบอกเลยว่ามันนานจริง สั่งหูฟังมาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับในราคาที่ถ้ามันใช้ได้ดีนะครับในราคาที่ทุกคนซื้อได้ทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ มีสมาร์ทวอทซึ่งถ้ามันดีนะครับมันก็สวยอยู่นะครับ ก็มีตัวที่มันอาจจะดูแพงสักนิดนึง แต่ก็ เดี๋ยวว่ากัน แต่ตัวนี้แจกครับ เหมือนทุกครั้งที่ผมแจกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ และเลือกชื่อจากคอมเมนต์มาจะทักทายจะอะไรกันก็ว่ากันมาครับผมแจกตัวนี้ สำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ แล้วผมจะมาจับวันที่20วันเกิดผมพอดี20มกรานะครับโอเคนะครับ ไม่เปิดให้ฟังนะขี้เกียจมีปัญหากับเรื่องดนตรีทีหลังเดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์เพลงนี่มันซับซ้อนนิดนึง เอาเป็นว่ามาจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจว่าจะมารีวิวอะไรอันนี้เยอะครับตั้งใจจะมาแจกมากกว่า โอเคนะครับ ยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อจะ ได้ร่วมสนุกกันถือว่าขำๆเป็นชิ้นแรกของปีนี้ และปีนี้ก็คงไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายด้วยครับ เดี๋ยวว่ากัน โอเคนะครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะ แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ รีวิวกันง่ายๆครับเหมือนชาวบ้านทั่วไปอธิบายกันให้เข้าใจกัน แล้วก็ มีหลายอย่างมีหลายตัวที่ผมจำเป็นต้องรีวิวปีนี้โอเคนะครับผม แค่นี้ก่อนอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ด้วย